ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญเหรียญนี้นะครับ ซึ่งองค์เกจิองค์นี้มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางพอสมควรนะครับที่ FC จะรู้จัก นั่นก็คือพระหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ ซึ่งเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์ที่สวยมากๆนะครับ FC เห็นแล้วผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากว่างดงามขนาดไหนนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเพี้ยน นะครับ ครึ่งองค์ ตรงสังฆาติองค์หลวงพ่อมียันนะประทับอยู่นะครับ คมชัดและเข้มขลังมากๆ และมียันอยู่ทั้งสองข้างขององค์หลวงพ่อนะครับจะเรียกข้อความด้านบน วัด เกินกฐินอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อัคคธรรมโมนะครับ ซึ่งเป็นฉายาของท่านนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทรงกลมนะครับที่สวยงามมากๆ มีทั้งสี ทองนะครับที่เป็นพื้นสีเงินนะครับ ตรงองค์หลวงพ่อแล้วก็ สีออกชมพูนะครับ สีส้มชมพูนะครับ ตรง จีวรและสังฆติองค์หลวงพ่อนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับองค์พิฆเนศนะครับสามกษัตริย์เช่นเดียวกันมีทั้ง สีทองนะครับ ที่เป็นเครื่อง แต่งกายของท่านนะครับ เป็นสีทอง และก็สีชมพูนะครับ แล้วก็สีเงินนะครับ ตรงองค์ท่านนะครับจารึก อักขระนะครับ อักขระยันอยู่ด้านหลัง ล้อมรอบองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดมีหนูอยู่ด้านล่างนะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆ แล้วผมให้ดูตรงขอบนะครับ FC จะเห็นว่ามีความหนาขนาดไหนนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกินกฐินนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนอัครธรรมโมวัดเกินกฐินองค์นี้นะครับจะสร้างด้วยโลหะ สามกษัตริย์นะครับ มีความงดงามคมชัดและเข้มขลัง และก็นิยมมากๆนะครับ